ดังนี้นะครับก็คือจะได้ของเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 67 นะครับเรียกว่าได้รับครบนะครับสำหรับกลุ่มนี้โดยกลุ่มนี้นะครับจะได้รับการโอนเงินครั้งที่ 1 ในเดือนมีนาคม 67 นะครับเป็นงวดของเดือนมกราถึงเดือนมีนา 67 นะครับและนี่นะครับก็เป็นตารางอย่างละเอียดเลยนะครับว่าท่านไหนจะได้รับเงินกันวันไหนนะครับโดยรอบนี้นะครับเขาจะแบ่งการโอนเป็น 3 กลุ่ม 3 วันนะครับวันแรกที่โอนนะครับ 11 มีนาคม 67 ก็คือกลุ่มที่เกิดก่อนวันที่สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับก็จะมาแจ้งข่าวด่วนสำหรับท่านผู้สูงอายุนะครับก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีเงินเข้า 3 วันติดเลยนะครับวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 11 มีนานะครับแล้วก็ 12 13 มีนาก็มีการโอนเช่นกันนะครับโอน 3 วันนะครับโดยเงินที่จะโอนนะครับแต่ละท่านจะได้รับตั้งแต่ 100 200 ไปจนถึง 300 บาทนะครับใครจะได้100 200 หรือ 300 แล้วก็ใครจะได้วันที่ 11 12 หรือ 13 นะครับก็ไปดูรายละเอียดกันที่ในคลิปได้เลยนะครับและนี่นะครับเป็นตารางอย่างละเอียดเลยนะครับกรมบัญชีกลางจ่ายเงินสงเคราะห์ปี 67 เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยเริ่มมีนาคม 67 นะครับอันนี้เป็นอินโฟกราฟิกของกรมบัญชีกลางโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลนี้ไม่ผิดพลาดอย่างแน่นอนนะครับ100 บาทต่อเดือนระยะเวลา 9 เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2567 นี่นะครับดูว่าท่านอยู่กลุ่มไหนนะครับวันเดือนปีเกิดนะครับกลุ่มแรกเลยก็คือเกิดก่อน 1 มีนาคม 2507 นะครับก็จะได้รับสิทธิ์ดังนี้นะครับก็คือจะได้ของเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 67 นะครับเรียกว่าได้รับครบนะครับสำหรับกลุ่มนี้โดยกลุ่มนี้นะครับจะได้รับการโอนเงินครั้งที่ 1 ในเดือนมีนาคม 67 นะครับเป็นงวดของเดือนมกราถึงเดือนมีนา 67 นะครับซึ่งจะได้รับ 300 บาทแล้วก็รอบที่2นะครับจะได้รับในเดือนมิถุนายน 67 นะครับเป็นรอบของเดือนเมษาถึงมิถุนายน 67 จำนวน 300 บาทนะครับแล้วก็ครั้งที่3นะครับการโอนครั้งสุดท้ายจะได้รับในเดือนกันยา 67 นะครับก็เป็นงวดของเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน 67 ซึ่งกลุ่มแรกที่ว่ามานี้นะครับจะได้รับเต็มๆก็คือ 900 บาทนะครับและสำหรับกลุ่มที่เหลือนะครับก็เป็นผู้สูงอายุรายใหม่นั่นเองนะครับสำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 มกราคม 2507 นะครับเดือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือจะได้ของเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน 67 ของเดือนมกราท่านไม่ได้นั่นเองนะครับโดนตัดไป 1 เดือนท่านก็จะได้รับการโอนครั้งแรกนะครับเดือนมีนาคม 200 บาทงวดที่ 2 จะได้ 300 บาทงวดที่ 3 ได้ 300 บาทนะครับกลุ่มนี้จะได้ 800 บาทกลุ่มต่อมานะครับเกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2507 นะครับเดือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือมีนาถึงกันยา100 300 300 รวม 700 นะครับกลุ่มต่อมาเกิดระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 มีนา 2507 นะครับจะได้รับของเดือนเมษาถึงเดือนกันยา 67 การโอนครั้งที่ 1 นะครับกลุ่มนี้จะอดเลยนะครับจะไม่ได้จะได้เฉพาะการโอนครั้งที่ 2 นะครับก็คือเดือนมิถุนายนนะครับเดี๋ยวตรงนี้อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าเป็นวันไหนนะครับรอบนี้เวลาเขาโอนเขาก็โอนให้เป็นกลุ่มๆ3กลุ่มนะครับก็จะงงเดี๋ยวผมอธิบายละเอียดอย่างแน่นอนนะครับรอบสุดท้ายครั้งที่ 3 ก็จะได้อีก 300 รวม 600 นะครับกลุ่มนี้ก็คือจะได้โอน 2 ครั้งเท่านั้น 300 300 นะครับกลุ่มต่อมานะครับ1ถึง30 เมษา หรือก็คือท่านที่เกิดในเดือนเมษายน 2507 นะครับจะได้รับพฤษภาถึงกันยายน 200 300 รวมเป็น 500 นะครับกลุ่มนี้กลุ่มต่อมานะครับเกิดภายในเดือนพฤษภาคม 2507 นะครับจะได้รับของเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน 67 งวดที่2นะครับจะได้รับ 100 บาทงวดที่ 3 จะได้ 300 รวม 400 นะครับกลุ่มต่อมานะครับท่านที่เกิดในเดือนมิถุนายน 2507 นะครับจะได้รับของเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนการโอนครั้งแรกก็ไม่ได้นะครับการโอนครั้งที่ 2 ก็ไม่ได้ท่านจะได้รับการโอนครั้งที่3นะครับในเดือนกันยายน 67 นะครับ300 บาทกลุ่มนี้ทั้งปีเลยก็จะได้แค่ 300 นะครับกลุ่มต่อมานะครับเกิดภายในเดือนกรกฎาคม 2507 นะครับจะได้ของเดือนสิงหาถึงเดือนกันยา 67 จำนวน 200 บาทนะครับสำหรับการโอนครั้งที่ 3 กลุ่มสุดท้ายนะครับท่านที่เกิดภายในเดือนสิงหาคม 2507 นะครับจะได้รับของเดือนกันยายน 67 ซึ่งก็คือท่านได้รับสิทธิ์แค่เดือนเดียวนะครับ100 บาทโอนครั้งที่3นะครับในเดือนกันยายนนะครับและนี่นะครับก็เป็นตารางอย่างละเอียดเลยนะครับว่าท่านไหนจะได้รับเงินกันวันไหนนะครับโดยรอบนี้นะครับเขาจะแบ่งการโอนเป็น 3 กลุ่ม 3 วันนะครับวันแรกที่โอนนะครับ11 มีนาคม 67 ก็คือกลุ่มที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2495 นะครับแล้วก็วันต่อมานะครับเขาจะโอนวันที่ 12 มีนาคม 67 นะครับสำหรับกลุ่มท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2495 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2501 นะครับกลุ่มที่3นะครับเขาจะโอนให้วันที่ 13 มีนาคม 67 นะครับก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2502 นะครับจนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2507 นะครับ โดย 3 กลุ่มท่านจะได้รับเงินตามนี้ ท่านต้องเข้าเงื่อนไขนี้ด้วยนะครับ ก็คือท่านจะต้องทำการยืนยันตัวตนหรือ eKYC นะครับ ภายในไม่เกินวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ แล้วท่านก็ต้องมีเงื่อนไขนี้อีกก็คือ กรณีมีบัญชีพร้อมเพย์ท่านจะต้องผูกกับเลขประจำตัวประชาชนภายในไม่เกินวันที่ 6 มีนาคม 67 หรือถ้าท่านไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ท่านต้องยื่นหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่น ภายในอย่างช้าไม่เกินวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ ซึ่งถ้าท่านใดที่ทำเงื่อนไข 3 อย่างนี้แล้วนะครับ ก็คือส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ ท่านก็จะได้รับเงินตามกำหนดนี้นะครับ 3 วันนี้ การโอนครั้งที่2นะครับ ก็จะโอนเป็น 3 กลุ่มเช่นกันนะครับ กลุ่มแรกโอนครั้งที่2นะครับ จะตรงกับวันที่ 11 มิถุนายน 67 นะครับ ก็คือกลุ่มที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2495 นะครับ กลุ่มที่ 2 โอนครั้งที่ 2ก็จะตรงกับวันที่ 12 มิถุนายน 67 นะครับ กลุ่มที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2495 ถึง 31 ธันวาคม 2501 กลุ่มที่ 3 จะได้รับครั้งที่ 2 ในวันที่ 13 มิถุนายน 67 ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2502 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2507 สำหรับการโอนครั้งที่ 3 นะครับ ก็จะโอนเป็น 3 ครั้งเช่นกันนะครับ กลุ่มแรกโอนครั้งที่ 3 นะครับ จะตรงกับวันที่ 11 กันยายน 67 นะครับสำหรับตรงนี้ก็คือกลุ่มเดิมนั่นเองนะครับ กลุ่ม 2 โอนครั้งที่ 3 จะตรงกับวันที่ 12 กันยายน 67 นะครับ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มเดิมเหมือนเมื่อสักครู่นะครับสำหรับกลุ่มสุดท้ายโอนครั้งที่ 3 นะครับ จะตรงกับวันที่ 13 กันยายน 67 กลุ่มนี้นะครับ เดือนเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือท่านที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2502 นะครับ ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2507 นะครับสังเกตว่าเดือนจะไม่ตรงกันนะครับสำหรับกลุ่มสุดท้ายนี้นะครับถ้าท่านใดที่ยืนยันตัวตนแล้วหรือมีบัญชีพร้อมเพย์แล้วหรือให้ความยินยอมโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นไปแล้วนะครับ3เงื่อนไขนี้ท่านก็ไม่ต้องใส่ใจนะครับแต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ทำนะครับท่านก็ดูตารางกันเอาเองนะครับว่าท่านยังไม่ได้ทำอะไรก็ต้องทำภายในกำหนดนี้นะครับถ้าดูไม่ทันท่านก็หยุดภาพดูกันนะครับหรืออาจจะย้อนหลังก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาอยากจะสอบถามนะครับก็โทรไปที่ call center นะครับ 022706400 นะครับนอกจากเบี้ยที่โอนให้เมื่อสักครู่นี้นะครับในวันที่ 20 มีนา 2567 ก็มีเบี้ยพิเศษอีก 1 ตัวนะครับที่โอนเข้ามาในกลุ่มเปราะบางนะครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดของเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมนะครับจำนวน 200 บาทเบี้ยนี้นะครับกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้นะครับสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาทต่อคนต่อเดือนซึ่งกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีของผู้พิการผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักของธนาคารอะไรก็ได้นะครับพร้อมเพย์นะครับแต่สำหรับท่านผู้พิการนะครับที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์นะครับทางกระทรวงการคลังนะครับก็ได้เพิ่มความสะดวกแก่ท่านผู้พิการเท่านั้นนะครับก็คือจะทำการโอนเงินสดไปที่บัญชีธนาคารเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยหลักในทุกเดือนนะครับสังเกตนะครับถ้าเป็นท่านผู้สูงอายุนะครับเขาจะไม่โอนให้นะครับถ้าไม่มีพร้อมเพย์